สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า ชาแนล นะครับ มาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของหุ้นนิเคอินะครับ สู่เช้าบวกบ่ายประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ให้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เข้าร่วมกลุ่มไลน์รับเลขตัวเนวเน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไอ ดี ไลน์เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอ แอดไปขอเป็นเพื่อนแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับ ไปดูผลของวันที่ สิบสาม มกราคมกันก่อนนะครับ ว่าออกอะไรนะครับ เช้านะครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ บ่าย เก้าหนึ่งหกสองเจ็ด นะครับ ย้อนกลับไปดูวันที่ สิบสาม นะครับ นี่นะครับ วันที่ สิบสาม มกรานะครับ แอดให้ ศูนย์ กับ สี่ นะครับ ศูนย์ มาเช้านะครับ มา หกศูนย์ นะครับ เจาะแตกด้วยนะครับ ศูนย์ มาเช้าแล้วก็เจาะแตกตรงนี้นะครับ ศูนย์ เจาะแตกเช้านะครับ ตอนบ่ายไม่มานะครับ อ่ะก็ตรงนี้นะครับ มาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับสำหรับศูนย์มารอบเช้า ก็ยินดีกับคนที่ตามด้วยนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับกับเลขเด่นประจำวันนี้นะครับ จะได้เลขอะไรได้แก่เลข เจ็ด และ หนึ่ง ครับ เจาะสองตัว เจ็ด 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 ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก ครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก นะครับ ก็จะเน้นไปที่ เจ็ด เจ็ด กับ หนึ่ง สาม นะครับ เจาะสามตัว หก เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ครับ เข้ากลุ่มรายรับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไอ ดี ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แคปหน้าจอ แอดไลน์ไปขอเพื่อนแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ มาสรุปนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมกันนะครับ เด่น เจ็ด และ หนึ่ง ครับ เน้น สอง ตัวนะครับ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม เจาะ สาม ตัว ตัวเดียวนะครับ ชอบตัวนี้นะ เก้า หนึ่ง สาม วันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ